สบายดีพี่น้องปล่องปลายสุขุสุคน มื้อนี้พบกับบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้อง บ่าวลาวสิพาพี่น้องมา เฮ็ดกินแลงมื้อนี้พี่น้อง ในเมนูที่ว่า นักร้องใต้ดินพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง นักร้องใต้ดิน น้องสาวเพิ่นไป หาขุดนักร้องใต้ดินมามื้อนี้ เราก็เลยสิมา ทำเมนูพี่น้องขั่ว นักร้องใต้ดินกินพี่น้อง แล้วก็มีตั๊กแตนนำพี่น้อง ตั๊กแตนที่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวพากันไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บตั๊กแตนมา <coughs> แล้วสิเฮ็ดเมนูเนาะขั่วตั๊กแตนกับนักร้องใต้ดิน มากินพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะผู้ใดที่ว่า หากเข้ามาชมคลิปบ่าวลาว พากินพาเที่ยวก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวลาวนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ สู้ต่อไป หรือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวมี กำลังใจ เฮ็ดคลิป เนาะใหม่ๆให้พี่น้อง ชมเนาะ สั้นบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเราไป เบิ่งกันเลยพี่น้องนักร้องใต้ดินพี่น้อง ไป มาพี่น้องมาเบิ่งนักร้องใต้ดินนำกันน้องสาวเพิ่นกำลัง ใส่ขี้
สบายดีพี่น้อง
รู้จักบ่พี่น้องนักร้องใต้ดินมาเบิ่งนักร้องใต้ดินนำกันพี่น้อง เนี่ย
จิรอจิรอ
นี่พี่น้อง นักร้องใต้ดินของเฮาก็คือพี่น้องจิรอพี่น้อง เนี่ยน้องสาวเพิ่นไปขุดจิรอมา ขุดจิรอมาแล้วก็สิมาขัวพี่น้อง มาขัว นี่พี่น้อง ได้ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ประมาณสัก
เอา
50-60 โตพี่น้อง ได้บ่หลายกล้วยบ่มีพี่น้อง เมนูมื้อแลงเนาะพี่น้องอาหารแลง ก็ได้นักร้องใต้ดินแล้วก็สิมี เห็ดพี่น้อง มีเห็ดแหน่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดปวกอันนี้มาใหม่พี่น้อง นี่ เห็ดปวกที่ว่าเพิ่นไปหาขุดนักร้องใต้ดินมาแล้วก็ได้เห็ดปวกมาอีก นี่พี่น้อง นี่ก็เพิ่นสิเฮ็ดอะไรล่ะนี่เพิ่นสิล้างแกง หรือสินึ่งล่ะนี่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามผลงานเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันต่อแรงพี่น้อง และก็บ่าวลาวว่าสิ ผัดพี่น้องสิผัดเห็ดพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาเห็ดที่บ่าวลาวผัดเนาะติดตามเด้อพี่น้องติดตามไปนำกันเด้ออาหารแลงของมื้อนี้พี่น้อง ติดตามไปนำกันแต่ว่าตอนนี้ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง เนี่ยกำลังนึ่งข้าวอยู่ นึ่งข้าวอยู่ ให้นึ่งข้าวแล้วก่อนจังสิ มา เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่ขี้นักร้องใต้ดิน รอติดตามพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดกำลังล้างเห็ดพี่น้อง ล้างเห็ดแล้วก็สิแกง กำลังลงมือล้างพี่น้อง ล้างเห็ด ได้หลายเติบพี่น้อง ล้างแล้วก็สิแกง ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารแลงมื้อนี้พี่น้อง เมนูสิมีหยัง หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ติดตามไปนำกัน พี่น้อง ได้มาอีกแล้วพี่น้อง ของกินแลงพี่น้อง เพิ่นไปเกี่ยวข้าวมาพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวมาเลยได้ตั๊กแตนพี่น้อง ได้ตั๊กแตนมา หลายๆ เลยพี่น้อง ตั๊กแตน นี่ กำลังแกะปีก แกะปีก สิขั่ว ขั่วมื้อแลงพี่น้อง ขั่วกิน เอาน้องชายกับน้องไผ่ไปเกี่ยวข้าวมา ได้ตั๊กแตนมา สิขั่วพร้อมกับนักร้องใต้ดินนั่นแหละพี่น้อง
ตั๊กแตนแมงมัน
นักร้องใต้ดินก็ยังบ่ทันได้ขั่ว
โอ้ มันก็บ่ขั่ว
ยังบ่ทันได้ขั่วซ้ำ ใส่ขี้ถ่า ถ่าตั๊กแตนพี่น้อง รอเด้อพี่น้อง รอเด้อ รอติดตาม เมนูมื้อแลงพี่น้อง เมนูอาหารแลงพี่น้อง มีทั้งตั๊กแตน มีทั้งนักร้องใต้ดิน แล้วก็บ่าวลาวสิผัดเห็ดพี่น้อง ผัดเห็ดปวก
เห็ดปวก เห็ดโคน
เห็ดปวกหรือเห็ดโคนนั่นล่ะ สิผัดกินมื้อแลงพี่น้อง ติดตามไปนำกันพี่น้อง ขั่วตั๊กแตนพี่น้อง กำลังขั่วตั๊กแตนกับนักร้องใต้ดิน มันจะขั่วผสมกัน น้องไผ่จัดการพี่น้อง เมนู ขั่วตั๊กแตน
เอาลูก
ของกินแลงพี่น้องมื้อนี้ มีตั๊กแตนกับนักร้องใต้ดิน มีแกงเห็ดพร้อม แกงเห็ดพร้อม ล้างไว้เรียบร้อย นี่เห็ดกันนี่ นี่ ล้างไว้เรียบร้อย นี่
ขั่วแบบบ่ใส่น้ำมันบ่
อะ
ใส่น้ำมันอยู่บ่
ใส่แล้วแหละ ใส่ก็บ่ใส่หลาย เฮ้ย บ่อยากใส่ก็แล้วแต่ แบบใดก็ได้ ไปกินแลงพี่น้อง ไปเอาเถ้ามาใส่นี่เหรอ
น่าจะได้บ่จ๊ะ มันบ่หลายเนาะ ควันแท้
จะอยู่ตอนได้ถูก ถ้าไป นอนเขา บาทนี้แหละ เขาท่าแล้ว ได้เต็มหม้อพี่น้องเต็มหม้อกระทะโอ้ เห็นไหม
ผสมกันเลย
ผสมไปเลย ตั๊กแตนกัวตั๊กแตนกับจิหล่อหรือว่านักร้องใต้ดินนั่นล่ะ พี่น้องบ่เคยเห็นมันนักร้องใต้ดิน นี่เต็มหม้อกระทะ
ก้อย
กินแรงพี่น้อง
มึงน้ำให้ในด้วยค่ะ ไว้ร้อย มึงน้ำแน่ด้วยค่ะ
อาบน้ำเราต้องอาบอาบเลยสิอาบอีกบ่
มันสิไปเบิ่งหน้า
ดึงออกมาแล้วปิดรถกอกก็มาเต็มเลย
มัน
แล้วก็โอ้ยภาษาอังกฤษ
โมงไปใหญ่ขึ้นมา
ปิดกอกมา
เนี่ย เป็นอะไร
บักอื้อเอามาจะใส่นะ บักอื้อปลาหนึ่งนะบ่ แม่นบ่
เฮ้ย
ตู้หูให้ล่ะ
โอ้ตั๊กแตนพี่น้อง รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามผลงาน